ฮัลโหล พามาอัปเดตสวนครัวนี่ greenhouse. โอ้ ละใหญ่ได้บัดนี้ สวนครัวข้อย อันนี้ greenhouse ตัวนี้ ฮ้อนอันนี้ มันเตาอบ มันจะเป็นอันนี้ หมากเล่นเป็นอะไร อันนี้ เห็นปะ ผักกาด จักผักกาดเป็นยังไงนี่ นี่ อันนี้ก็ผักโหระพานะ ผักกาดอันนี้ ผักหอมป้อม นี่ หอมป้อม อันนี้ก็ผักคาวทองตัวนี้ ผักคาวทอง ผักสะระแหน่ ผักเสริม เสริมแก้ว โอ้ ผักปังนี่ อันนี้ต้นแคว ภาษาลาวคือบ่จักเด้อ อันเด้อ สลัด อันนั้น หมากเล่น อันนี้ ผักโหระพา อันนี้ ผักโหระพา นี่โหระพาก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ มันนี่หมากเล่นหลาย เล่นใบหลาย มันเป็นหมากว่าปีนี้ สูงได้ปุ๊ ขึ้นไปแล้วบัดนี้ เป็นหมากถั่ว เป็นหมากแตงอันนี้ นี่โหระพานี่ โหระพานี่หมากแตงอันนี้ English cucumber ตัวนี้ ใหญ่ ยอดเพิ่น ผักสลัดอันนี้ จิ้มๆ ขึ้นมา นี่ ผักบัวละพาห้อยไว้นะ จักบัวละพาฝรั่ง บัวละพาลาวอยู่พุ้น ปลูกง่ายๆ ของบัวละพานี่ ง่ายสุด สุดมันง่าย มาแก่ๆ อันนี้ผักกาดไปยัง ตีนหมีครับ มันบ่แม่นว่า นี่กำลังสิขึ้นหมากแตงนะ บ่ทันเป็นดอก บ่ทันเป็นหมากเป็นดอกอยู่ นี่ นี่เป็นหมากเลย พวกนี้จะสิมาเก็บกินนี่ ใช่ละ นี่ แข็งๆ ว่ะ แตงนี่ดิ บ่ใหญ่ตัวนี้ นี่ บ่ใหญ่ไปเลย ตัวนี้มันสิมากินของ นี่ โอ้ เอ้ย หมากเล่นบ่งามว่ะ พัน million tomato ว่าซั่น Sweet million tomato อันนี้ greenhouse อันนี้ greenhouse สลัด หรือภาษาอังกฤษ lotus lettuce บ้านเฮาสลัดกับภาษาฝรั่งเขาก็ฮู้ อังกฤษเขาก็ฮู้ สวนนี่ ส่วนผสมอันนี้ เป็นก็งามอันนี้ กินกับเฝอมื้อวานนี่แซ่บ อันนี้สิไปให้เบิ่งตัวอยู่นอกกับอยู่ในผักคาวทองนี่ อันนี้เพิ่นบางๆ หมอนี่อยู่ในนี่ อยู่นอกหนา ใบหนาว่ะ อัน greenhouse ข่อยอันนี้ จักสมปีอันนี้ อ้าว บ่งามว่ะ จะให้เบิ่งตัวอยู่นอกอันนี้ เฮ้ มาต่อสวนตัวนอกของข่อยอันนี้เนาะ มันจักมันต้นอิหยังเขากินหัวมันว่าซั่น นี่ตังโอ ต้นนี้ ตัวนี้นี่ ตังโอ อันนี้จักอิหยัง อันต้นดอกไม้ คืออยู่เมืองลาวเขากินก็เป็นอันนี้ นี่ตังโอบักหลาย อันนี้ radish เป็นสีแดงๆ คือเลือด อันนี้แม่น bean green bean Long bean หมากถั่ว อัน green bean สวนอยู่นอกอันนี้ โอ้ย คักบ่ โอ้ ต้นอันแค้วอยู่พุ่นเนี่ย บ่มัก บ่มักข่อย แค้ว มีผักหอมเสริม ผักสลัดมัน โอ้ ตัวพุ่นนะ ผักคาวทอง มา มันผักปุ๊ มันมาแต่นานนั่น อยู่นอกแล้ว ใบอยากหนาคาวทองว่ะ อยู่ในฮ่มเพิ่นใบนิดนึงอีก นี่สลัดอันนี้ คักบ่ น่าจะต้นหยังเขาก็ลืม บ่จักชื่อมันต่อไปนะ สลัดอันนี้ ยำสลัดคัก นี่คาวทองอันนี้ อัปเดตมันแต่ละเทื่อนะ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น นี่ คาวทองนี่สังเกตเบิ่งนี่ ข้างนั้นบ่เป็น ข้างนั้น มันแหย่มาข้างนี้ มันมักอัน อีหยัง แป้นแบบนี้นะ พูดสอบแล้วนานหนึ่ง นานที่หนึ่ง นานที่สองมันเป็นอีก มันหรือมันไปนำดอกมันวะ บ่ฮู้อันนี้ แต่สังเกตเบิ่งข้างนั้นบ่เป็น เป็นแต่ข้างนี้ส่วนหลายนะ บัดยามหิมะมันก็ตาย มันลงไปลุ่ม ฮากมันก็ได้ ยามแล้งแล้วขึ้นมา ต้องอันนั้นได้ อันเพิ่นก็ได้ ต้องตั๋วมันอีก ให้มันขึ้นมา ธรรมชาติมันขึ้นมาช้า ต้องปกมันไว้ ให้มันฮ้อน ตั๋วต้นไม้อีก <laughs> ต้นคาวทองนั่นน่ะ คันบ่ปกแล้วมันบ่ขึ้น สังเกตเบิ่งแล้วมันขึ้น มันตายแล้วบ่ว่านะ ตั้งแต่แท้บ่แม่น เอาสังกะสีมาปกมันไว้ ปกให้มันมืด 2-3 มื้อแล้วป่งขึ้นมาตั๊ว มันตั๋วมัน มันคิดว่า โอ้ คือมืดแท้ว่าซั่น ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วบัดนี้ แซวๆ ขึ้นมาบัดนี้ ต้นคาวทองนี่ สังเกตเบิ่ง อันนั้นแม่นต้น อันนั้นผักแป้น อันนี้ นี่ ตังกุยสายบ่ แม่นหยังวะ อันนี้ต้นส้ม ส้มๆ อันนี้ เอามาจากอเมริกา มันตังกุยสาย ผักแป้นบ้านเฮาหั่นแหละไป อันนี้หลาย อันนี้แผ่ โอ้ แผ่จนบ่วันสิแผ่จนกินบ่ไหว เห็ดส้ม โอ้ ให้มักเห็ดส้ม ได้ผักบัว มาแต่อเมริกา ผักบัวตัวนี้ก็ได้ เป็นหัวทั้งยอดมันนี่ บ่ได้เป็นอยู่ในอันฮากมัน คือบ้านเฮา ผักบัวบ้านเฮา ผักแป้นอันนี้ กรุ๊ปผักแป้นหลายอะไรเลย กินกับเฝอ โอ้ย เอาไปโลด บ่ต้องก้นกินละล้างเอา แล้วก็ต่อมา มาเบิ่งผักน้ำมันนี่ นี่ผักน้ำบ้านเฮาอะนะ ภาษาอังกฤษว่า watercress เรียกว่ามันเป็นดอกไงนะ ปีหน้านะ ปุ้ย ขึ้นมาแล้วโคตรมันขึ้นมาว่าปีหน้านะ เห็นบ่ หมากมันน้อยๆ เห็นบ่ มันนี่หมากมันนั่นน่ะ เห็นบ่ หมากมันได้นี่ เห็นไปแก่นมันก็หลาย ไปแก่นฟิน พุ้น หลายอีหลี แก่นมันพุ้นน่ะ ป๊อด ปีหน้าเบิ่งก็บ่เป็นปีหน้านะ มันหากบ่ใหญ่ ตัวใหญ่ๆ เนี่ยเอามาแต่บ่อนมันเกิดพุ้นอันนี้ ตัวนี้ ตัวน้อยอันนี้ จักอีหยังมาเฮ็ดมันอันนี้ แต่ปีหน้าเกิดอีกปีหน้าก็ได้ แก่นเพิ่นเด้ นี่ โอ้ย เอาไปปลูกกันเว้ย เขาอยู่เมืองลาวก็สิปลูกเป็นดีๆ อันนี้มันบ่เป็นแถวนี้ มันดินฟ้าอากาศบ่ถืกกัน มาเบิ่งผักเทียมบัดนี้ เฮ้ย ล้มเลย ผักเทียม จักผักอีหยังหนอ อันนั้นบ่ถามเพิ่น นี่ ผักอันนี้ Wild Cherry เขาว่า นี่ ต้นกุยช่ายเพิ่นบอก ตัวเอง ของฝรั่ง ของป่า บ่งามอันนี้ ลองปองแปงเขาว่าอันนี้ ต้นผ้าห่มฝรั่งว่าอันนี้ วีด พิกวีด ต้นขี้หมู เด้ เป็นดอกแล้วน้อยๆ ก็ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้อันนั้น โอเค พาชมพาเบิ่งส่ำนี้แหละ นี่ กรีนบีน ปีหน้าจะเอาในมันไว้ผักกาด โอเค พาชมพาเบิ่ง กู๊ดบาย.